หนูแหม่มบ๊อบบี้โมเมนต์น่ารักพาลูกสาวน้องแอลลี่เที่ยวทะเลครั้งแรก หนูแหม่มบ๊อบบี้พาลูกสาวน้องแอลลี่เที่ยวทะเลครั้งแรกโมเมนต์คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงน่ารักมากๆ ครอบครัวมีสีสันและครื้นเครงมากกว่าเดิมสำหรับครอบครัวของคู่สามีภรรยาอารมณ์ดี หนูแหม่มสุริวิภา และบ๊อบบี้โรเบิร์ตที่วันนี้มีลูกสาวน้องแอลลี่มาเติมเต็มรอยยิ้ม พร้อมกับรับบทบาทใหม่ในชีวิตจริง เป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างมีความสุข จากภาพจะเห็นว่าแม่หนูแหม่มพ่อบ๊อบบี้แท็กทีมพาลูกสาวทำกิจกรรมสนุกสนานกันอยู่ตลอด ล่าสุดหนูแหม่มบ๊อบบี้ได้พาน้องแอลลี่ไปเที่ยวทะเลครั้งแรก ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นเป็นที่สุด และน้องแอลลี่ก็ดูร่าเริงกับการได้สัมผัสน้ำทะเลครั้งแรกอีกด้วย ลูกสาวมีความสุข พ่อกับแม่ดูมีความสุขมากกว่าเป็นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว จากภาพต่างๆ ต้องบอกว่าน้องแอลลี่ baby ตัวจิ๋วกลายเป็นซุปตาร์ตัวน้อยไปแล้วนะจ๊ะ เพราะมีแฟนคลับพี่ป้านาอาคอยติดตามความน่ารักอยู่ตลอดตลอดจ้า ขอขอบคุณภาพแหม่มสุริวิภา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ